เอาเถอะไม่เป็นไรหรอกนะฮะคดีเขาก็ยังไม่ออกนะครับยังไม่จบสิ้นนะครับคดีใหม่จะเข้ามากระช่างหัวมันเพื่อประเทศไทยของเราเพื่อสายเลือดบอลไทยนะฮะ นะฮะเราก็ได้ทำขนาดนี้นะพี่น้องนะครับทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ เราก็ทำเพื่อลูกหลานทำเพื่อพี่น้องนะฮะสายเลือดฟุตบอลไทยนะครับเขาจะว่ายังไงก็ช่างนะครับจะฟ้องก็ฟ้องนะครับ นะฮะอย่าว่ายังไงก็ช่างนะครับพี่น้องครับเชิญเลยนะฮะสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับนะฮะ มาร่วมลงชื่อนะครับขับไล่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าพี่น้องที่มีจิตใจศรัทธานะครับมาร่วมบริจาคคนละสิบบาทห้าบาทนะครับไม่ว่ากันนะครับนะครับไม่ว่ากันเพราะว่าเราไม่กลัวฟ้องนะครับเราจะเอาเงินส่วนนี้นะครับ ให้พี่น้องของเราที่นายกสมาคมเขาจะฟ้องนะครับเอาเงินส่วนนี้นะครับไปเป็นกองทุนนะครับในการที่จะต่อสู้นะครับนะฮะ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ร่วมบริจาคนะครับอยากจะร่วมบริจาคเชิญเลยนะครับ
สำหรับเงินส่วนนี้นะครับ เราก็จะเอานำไปนะครับช่วยสโมสรฟุตบอลนะครับที่โดน ทางสมาคมปรับนะครับ ที่เวลาไปร่วมแสดงความรู้สึกแสดงพลังในสนามแล้วสมาคมฟ้องหรือสมาคมปรับนะครับเราจะเอาเงินส่วนนี้นะครับเพื่อไปช่วยนะครับสโมสรต่างๆนะครับหรือ แฟนบอลที่โดนนายกสมาคมฟ้องนะครับเราจะเอาเงินส่วนนี้นะครับไปช่วยนะครับถึงจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็แสดงถึงพลังนะครับถึงความสามัคคีกันนะครับวันนี้นะครับเชิญชวนนะครับ
อันนี้ก็ถือว่านะครับพี่น้องของเราที่เดินทางมาในส่วนหนึ่งนะครับที่ยังมาไม่ถึงเยอะนะฮะที่ยังมาไม่ถึงนะครับนะฮะก็อยากมาลงนามแล้วก็ร่วมบริจาคนะครับหรือว่าลงชื่อนะครับในการขับไล่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะสำหรับพี่น้องนะครับ ที่มีจิตใจศรัทธานะครับจะร่วมบริจาคนะ